อยู่ปะ
ใช่อีเทิร์ยู
ใช่เธออยู่
นี่ไงตรงลิฟต์นี่ไงที่เราไม่สามารถเข้าได้
เกต .exe เหมือนเดิมเลยอะ
อ่ะ
รันละ
ไม่ใช่ คือเราอ่ะเราอ่ะถึงด่านสี่แล้วเพื่อน
ใช่
ใช่ไงแต่แต่แต่ว่าประตูไอ้ตรงสุดไอ้ตรงนี้มันมันก็โผล่มาที่นี่ไงทางล่าสุดอะ
ไม่แต่เรายังไม่ได้เล่นต่อเลยก็เราตอนนั้นเราตกลงกันว่าเราจะออกมา save ไง
ไม่มันไม่มีทางไปต่อนี่นะ
ไม่มีทางไปต่อกูจำได้
อ่ะงั้นงั้นมาดูอ่ะนะ
ไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ยมันคือที่
อ่าลองไปเช็คดู
ที่ตรงสุดท้ายแล้ว
โอ้เมาส์โคตรตึงเลยไม่ได้เอาไอ้นี่มา
ก็ตึงเลยไม่มีแผ่นรองเมาส์อ่ะ
เปิดเพลงเปิดเพลงฟรีเบิร์ด
สายไม่ สายสายเมาส์สั้น
ฟังไปด้วยโอ้ไม่ใช่
ที่มันมืดกว่ารอบที่แล้ววะ
ปกตินะ
ไฟฉาย ไม่มีไฟฉายกูตายเหรอ
เอาดรอปเนี่ย
อ๋อเจอละ อ๋อเป็นภาษาไทยเฮีย เลยกดไฟฉาย
อืมไม่มีอะ
ออกรู้ละ
ตรงนี้มีอะไร
หรือว่าเป็นตู้น้ำอันนั้นวะ
ไหน
เออตู้น้ำมีตัวเลขนะ
ใช่มันให้นับเก้าอี้อ่ะจำได้ว่าเป็นรูปเก้าอี้อ่ะ
ไหนตู้น้ำไหน
จำไม่ได้กูเดินหาอยู่
เก้าอี้
แล้วกูเจอละกูเจอละเนี่ยกูอยู่กับใครเนี่ย
นี่ปะ สีแดงเลยปะ
เนี่ยตู้เนี่ยตู้นี้เป็นสมุดเว้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ผมมีแปดเหรอเฮ้ยนับใหม่ดิหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดิเก้าใช่ไหม
เอออันนี้ดูเก้าอี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ด
เก้าอี้เจ็ด
นะ
ที่กดน้ำสาม
เจ็ดโต๊ะเท่าไหร่หนึ่งสองสาม
กดน้ำสามใช่ปะ
สี่สี่
ใช่
สมุดเท่าไหร่
โต๊ะ
สมุดเก้ากดไปละโต๊ะโต๊ะหนึ่งสองสามสี่
อ่ะกู อ่ะกู
เอ้ยที่กดน้ำที่กดน้ำถ้ามันไม่ได้นับแค่ห้องนี้มันไม่ใช่สามนะเว้ย
สี่ ห้องนี้ห้องนี้เอาแค่ห้องนี้ สามเหรอทำไมกูนับได้สี่อ่ะไอสัตว์
เอาสี่ป่ะอ๋อสี่เหรออ๋อ
อ่ะสามกูกดละ
กูไม่ได้มองหน้านี่
สี่สี่
เฮ้ยอย่าบังดิอย่าฉายไฟกูมองไม่เห็น
อ่ะ
นี่ไงประตูเปิดแล้วเหรอใช่ปะ
เออใช่เนี่ย
ใช่
ใช่
เอ๊ะ
นี่คอมคอมทำอะไรได้ปะ
อ๋อไม่มีอะไร
คอมทำอะไรไม่ได้เลย
มันนี้คนเราเหมือนจะตายเลยวะ
เออ
เฮ้ย
มันจะตายอะ
น้ำผลไม้
เหมือนจะตายเลยวะ
จูส
เวลากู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 เอา กูเอา energy bar ขึ้นขึ้นมือไว้ก่อนแล้วกัน
กดน้ำ
เหมือนจะตายเลยจริงๆกู
ไปมึงโดนอะไร
ไม่รู้ไม่รู้มันแปลกๆอ่ะ
ก็ตายก็ตาย
เขาเขามัน
ตายก็เล่นใหม่
มันแปลกๆอ่ะ
ไม่ถึงตายดีกว่าเขาถามเลย
มันเข้าใจเขาว่ามันมันลางสังหรณ์ไหม
เออล้าง
อ๋อแล้วเขาไม่ได้เจอผีเหรอ
ใช่ไงเฮียพื้นที่อย่างเงี้ย
เออเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนกำลังจะตายเลย
กูไม่รู้สึกว่าจะเจอเลยตอนเนี้ยรู้สึกห้องนี้น่าจะไม่มีอะไร
ทำไมมีคอมทุกห้องเลยวะ
เฮ้ยน้ำเก็บ
คอมกูกดแล้วไม่มีอะไรเลยอะ
กดไม่ได้อะเออ
เอ๊ะทำไมกูได้ยินเสียงเท้าแบบตุกๆวะ
จ๊ะเอ๋พ่อหนุ่ม
อุ้ยเชี่ยใครอ่ะ
กุญแจ
นี่คือทางไปต่อมันมีทางเดียวที่ประตูต่อห้องเดียว
เอ๊ะปุ่ม
โอ้โห ไปเถอะชานำไปดิ
เออ
นำนำไป
ไหนมืดเหรอถ้ามืดมืดผม
ห้องนี้มีอะไรวะ
เออ
นำเอง
มามามาห้องนี้มาห้องนี้เฮ้ยมึงเห็นไอ้เหี้ยดิปะ
อ๋อฮะ reset camera
กดแม่งเลย
กดดิ
กดไปละ
อ๋อ ต้องไงอ่ะ
เอ้ย
น่าต้องเดินไปตามทางอะ โหไอ้เหี้ยกูตกใจกายมากกว่าเสียง
เอ้ยทำไม ทำไมประตูหลังปิดอ่ะ
ปิดพี่ปิดเองพี่ปิดเองพี่ปิดเอง
ปิดไง
เนี่ยกล้องอ่ะ
ไหนกล้อง
เนี่ย
เนี่ย
แล้วไงอ่ะ
ตรงกล้องตรงกล้องมีเสียงเลยอะเสียงที่อะไรวะ
ว่ากล้องคือผีปะ
ออฟฟิศอ่ะ
ไม่รู้ว่ากูจำ
ไม่รู้
backroom ห้องนี้ไม่ได้อ่ะ
เดินด้วยกันเถอะง่ายๆถ้าเอาชีวิตรอด
ใช่เดินเนี่ยแต่อย่าบังกันนะ
เออบังกัน
เป็นจริงราศีของ
สปอตเต็ดคืออะไรวะ อ๋อมันให้ดูดิปะ
เออ
อ๋อมันมันถ่ายเราด้วยนี่ ใช่ปะ
กูเอากูเอาชะแลงก่อนเลยกูไม่รู้อ่ะ
อะไรวะ
อ่ะกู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 ใช้สงิแฉลงกันไปละ
อ๋อกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจกูเข้าใจทุกอย่างละ
ทำไม
เราต้องไปกลับไป reset กล้องแล้วเราก็เดินหลบกล้อง
ไป
อ๋อ
อ๋อไม่ให้ไม่ให้มันเจอใช่ไหม
อ๋อ
ประมาณนั้นปะ
อ๋อเออน่าใช่แหละเพราะมันมันขึ้นสปอตตัวอันเลย
เออกูกู
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
เออกูใช้สัง แฉลงงัดแล้ว
ถ้าพวกมึงอยู่ห้องนั้นอะเดี๋ยว
งับทาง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 งับเอ๊ะ
หึ เอ๊ะ
อะไร
เขียนว่าอะไรอะชา
you are at
ยู ไอ เดียแม่งมีเสียงแบบฮาฮาด้วยเอ้ยมัน มีมันมีมันมีรูอยู่ข้างหน้าไป
You are my friend
ใช่ไง
งัดดิ
ไปงัดดิไปงัดดิไปงัดดิคนหนึ่งไปงัดดิ
ไม่มีที่งัดอะ
งัดดิ ไปดิ เอกเข้าท่อมานะอยู่ในท่อนะ
ไม่อยากนำเลย
อาชามาดิ อาดิเดี๋ยวกูนำให้เอามึงส่องไฟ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 
ไอ เออเออ
แป๊บนึงพี่
ตายก่อนก็มึงเนี่ยพี่
ผม reset กล้องอยู่
เออ เลี้ยวขวาพี่เลี้ยวขวา
คือมุมนี้มันน่ากลัวสุดๆเลยอะพูดจริง
กูหันหลังแล้วไม่รู้กูไม่รู้
พี่กายต้องใช้สไลด์ใช้แฉลงพี่แฉลง
ๆกูว่าไม่มีผีเว้ยถ้ามีผีมันมันมันวิ่งมันจะวิ่งหนีไม่ได้
เอายัดใส่มืออะตัวเลขไหนก็ได้ เออ เออซองก่อน
กูว่าให้เดาว่ามันกลับมาห้องแรกเว้ย ให้เราแบบมา reset อะทางกลับมาห้อง reset อะเห็นปะ
อ๋อ นั่นไงห้องนี้
ใช่จริงด้วย
ไอ้ใช่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อเข้าใจละไม่ให้เราเดินกลับมาทางนี้ไง
เพื่อนกูกูรอดแล้วนะไม่ spot แล้วเนี่ย
อ่ะ
กูมา exit ได้แล้วเนี่ย
อ่ะเราก็ต้องเดินดี
เดินกลับมา กู reset แล้วกูไม่ spot แทนแล้วนะ
เดินมาตรงนี้
เดินกลับมาทางเดิม
ๆตอนเดินอยู่ หลบกล้องอยู่ ต้องต้องทางเวลากล้องหันหน้าปะ
อะไรนะ
ต้องกล้องหันหน้าปะหรือไม่มีผล
เฮ้ย
มึงเดินกันเร็วๆได้ปะวะไอ้เหี้ย
ตรงไหนมีกล้องบ้างไหมเนี่ย
ไปทางไหนต่อวะนี่ทางนี้
ตรงนี้รู้สึกว่ามีกล้องอยู่ตรงนี้นะก็ต้องเดินมาตรงนี้
ชิบหายกล้องเจอกูแล้วปะเนี่ย
ยัง
ชาขวามือมีกล้องขวามือ
ขวาเหรอ
ซ้ายซ้ายมือก็มี
หลบได้หลบได้
ปึ๊บ อ่ะ
เอามีคน
เอ้า
นะทางตันทางตันทาง้
โดน โอ
มีคนเดินเข้าไปในประตูอ่ะ
เออ
มึงมึงไปลองกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นให้
เออ
ใครเดินเข้ามาในห้องเนี้ย
อ่ะมันห้องทางตันนี่
มึงไปไปรอตรงนั้นไปไปลองกันไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นให้
ดูกล้องแล้วไงอะ น่าโดน้
โอ ยใครเหยียบวะ
ไม่รู้กูอยู่ติดกำแพงเมื่อกี้
ไม่ได้ออกไปในห้องอ่ะ
มาแล้ว
เนี่ยไป
โรงแรมเหรอ
ของดี โอ้โหแม่เฮียรูปหน้าใครวะเนี่ย
ไม่รู้ถือ energy bar รอแล้ว
เอ้ยเอ้ยมันเอ้ยมันกดเอ้ยมันกดมันกดปุ่มได้ด้วยอะ
เอ้ยมันมีปุ่มให้กดใต้รูปอ่ะไปกดด้วย
เออมัน ไอ้ปุ่มมันกดตายรูป
เอ้ยมีสเปรย์ไล่แมลงมาเก็บร้าน
ได้
กด
ว่าเหมือนต้องฉีดแมลงปะ
ไหนวะสเปรย์อ๋อ มันนี่กลัวใส่มือเลย
ตบเลยดิตรงนั้น
เฮ้ยเอ้ยหลบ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 กดโอ้
โอ้โห
กด
เดี๋ยวพี่กดตรงนี้ฮะเอก กดละ
ไม่ทันละ
กดไม่กดไม่กดไม่ดิกดไม่กดไม่ปุ่มนู้นน่ะรูปนู้นน่ะ
เมื่อกี้
อ๋อมาดียูโคลานเลยยูโคลานเลย
กดอยู่เนี่ยใครไม่กดอ่ะ
กดละอ๋อ กดเหรอ
ละอันเลย
ทำไมไม่ได้วะ
อ่ะกดเลยนะ
กดเดี๋ยวกดแล้วน่ะ
กดแล้วเนี่ย นั่นน่ะ
กูเหรอ
เออกด
อ่ะกดละ
อ่าแล้วก็คนเนี้ยกดใครวะ
ไหนอันแรกปะ
อันเนี้ยอันเนี้ย
เออเอกดอะ
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยกดเออได้ช้ากด
กด อ๋อ
อ่ะได้แล้ว
เออเปิด มันต้องกดให้มันติดหมด ไอ้นี่คืออะไรวะเนี่ยอะไรหกอ๋อไม่ใช่ไม่
ต้องเรียงให้ถูก
<laughs>
ใช่
เก็บเก็บพักสเปรย์มาเลยนะว่ามันต้องใช้
เก็บมาละ
สเปรย์
มันให้มาสี่อันแปลว่ามันต้องใช้เว้ย
สเปรย์สเปรย์เดี๋ยวนะเอาขึ้นไว้มือสองโอเค
นี่ไงแมลงเนี่ย
โอ้ ไปมึงไปได้เลย
อ้าว ไม่เห็นเป็นไรเลย
If you feed them they will reward you
อะไรใน
มอสเจลลี่
อะไรอะ
อะไรใน
เอาแฉลงไม่นุ่ม
เอ้ยมีมีมีน้ำผลไม้ให้มีช่องมาเก็บดิ
โอ้ย
ไม่มีช่องแล้วน้ำผลไม้กูมีหก
โอ้โอ้ยเหี้ยสมองกูหมดค่าสมองกูหมด
มันขึ้นว่าอะไรเว้ย
เงินแดกน้ำ
ไอ้ลืมลืมเกยกูลืมดูค่าสมอง
บอกว่าอะไร
มันบอกว่ามันบอกว่ามันมันกินมันมันบอกว่าถ้าเราให้อาหารมันจะให้
เกือบ
ของ
Feed them they will reward you
ไอ้ถุงดำๆเมื่อกี้ป่ะจินที่มึงฉีดแมลงไปอะ
อ๋อ เมื่อกี้ว่าที่กูได้มอสเจลลี่มา Give you temporary speed
เออ งั้นงั้นเอามอสเจลลี่โยนให้มันอะลองดิ
อ้าว กูแดกไปแล้วอ่ะ
มันกินปะ
ไม่กูแดกเองอ่ะแบบกดคลิกซ้ายมันก็แดก
เอ้า
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้
แล้วห้องเฮียนี่คือห้องเฮียอะไรวะเนี่ย
เนี่ย
อย่างวะ
เนี่ยเนี่ยข้างหน้ากูมีแมลงอีกชุดหนึ่งลอง
โอ้ห้องที่นี่โคตรน่ากลัว
มึงฉีดมันดิ
อ่าเนี่ยได้มอสเจลลี่ใช่ไหม
ลองคลิกขวาคลิกซ้ายอะลอง
พี่กายเราอยู่ตรงไหนวะเรา
คลิกซ้ายมันแดกเว้ยห้ามคลิกซ้าย
ไม่มีเฮียอะไรเลย
ลองโยนใส่หน้าไป
เออโยนนั่นแหละ
เฮ้ยหรือว่ากูต้องถือแล้วกดตัว F ป่ะ
เออลองดู
เออคือเฮียอะไรวะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มันลงไปแล้วมันเอาไปแล้ว
F ปะ
เอ๊ะ พี่กายมันคือห้องพี่
ถือแล้วกดตัว F ปะ
ใช่มันลิฟต์มันแดกไปแล้วอ่ะ
นั่นมันคือห้องเนี่ย
เออ
ใช่วะ
โจก
กุญแจ
เนี่ยมัน
ห้องอะไร
อ๋อกระจก
ให้กุญแจกูมาดอกหนึ่ง
กระจก
อ๋อกระจกไอ้เฮียเหมือนห้องเลย
โอ้
ได้กุญแจมา
อะไรมึงอ่ะ
กุญแจ
กุญแจไว้เปิดลิฟต์อ่ะ
ไหนลิฟต์อยู่ไหนอะ
นั่นลิฟต์อยู่นี่ไง
ในลิฟต์
น่ะมันมันล็อกมันโดนล็อกก็อยู่อ่ะนะ
ไหนวะ
ได้กุญแจมาดอกหนึ่งอ่ะเปิดได้ปะล่ะ
มันใช้สามดอกอ่ะน่ะ
อ๋อแล้วก็ไปหาแมลงเพิ่มดิ
อ๋อ
แล้วก็ไปไปฉีดไล่แมลงแล้วก็เอาไปกดที่นั่นอ่ะ
แล้วเนื้อเนื้อมึงกินไปแล้วอร่อยเลย
แดกปะวะ ไม่ได้ได้ได้มันแดกในที่บาร์แล้ว
อ๋อเนี่ย
สิ่งที่มันกินคือตัวอะไรวะในลิฟต์เนี่ย ไม่อยากรู้ว่าอะไรมันอยู่ในลิฟต์
กูได้
ป่วยไม่แดก
โยนให้มันโยน
เลย
ไอ้เนี่ย
โยนยังไงอ่ะโยนยังไงอ่ะ
กดเอามาถือแล้วก็กด
กดตัว F
F
มาถือแล้วกด F อ่ะ
ใครบล็อกกูวะเฮียกูเดือดไม่ได้ ระวังนะมันขึ้นมามี jump scare นะ เสียงมันดังหน่อย
อูแห่
แฮ่ นั่นแหละ
น่ากลัว
เก็บกุญแจเลย แล้วก็เอามอสเจลลี่อีกอันหนึ่งเอา
เออจัดใส่ไปละ
ครบแล้วอีกทางนั้นอ่ะ
ก็ก็ไปลิฟต์ไง
กูไม่มีสมอง จะตาย อืม
เอาไหมพี่ผมมีน้ำ
มีน้ำอยู่สี่ป๋องอ่ะ
มีอัน มีป่องเดียว
ในลิฟต์อ่ะนี่เหรอลิฟต์
เนี่ย
ไหนกุญแจอะ
ก็ไม่จะกดไปแล้ว
อ๋อ
ต้องเข้ามาให้ครบทุกคนอ่ะ
ก็เข้าไปดี
เอามาดี
มึงก็เข้าไปก่อนดี
ไหนวะ
โอเค
เดี๋ยว เกรงใจกันเฉยถ้าเป็นผีมากูว่าแม่งก็คงวิ่งมันยัดหน้าประตูไม่เข้าเลย
นี่ของกูจะเต็มตัวแล้วว่า
ของกูล้นแล้วเพื่อน
ของกูเต็มจนกูแดกเล่นไปอย่างละชิ้นแล้วอะ
เออ เออ โอเออไฟฉาย
ทำไมชั้นนี้แหลกจังวะ
ไม่ใช่ หมอกมันเป็นหมอกเนี่ย
ผีเปล่า
almond water เนี่ยใครเอาเปล่า
เจนผี เจนผีอะน้อง
แป๊บนึงนะ
ไป almond water ปะเนี่ย
<laughs> ไปใครมีน้ำค่าสมองบ้างเถอะบ้างอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูบอกให้มาเก็บก็ไม่เก็บ
อ้าว
เอาเอาไปไอ้เหี้ยเอาโดนท่านอ่ะ
กูกด auto save ครับ
ตายก็ กูตายกูตายก็ดูแลต่อแล้วกัน
ดูแลอะไรอ่ะมึงเอาอะไรอ่ะ
เออมันเป็น epic ได้อยู่
ไม่รู้
เมื่อกี้เป็น ultra แล้วมีหมอกโคตรแหลกเลยคอมเก่า
เอ๊ะ
กูกูเป็นอัลต้าเหมือน
ไม่ไหว
มีตัวปลอมเฮียมีตัวปลอมมันฮัลโหลเมื่อกี้
กัน อะไร
แต่ว่าใช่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 
ใช่เหรอ
อยากรู้ก็ส่อง
มีตรง
ไปดิ
เราสำรวจอีทายังอ่ะ
ซ้ายซ้ายเมื่อกี้เฮีย
อีทาไม่มีใช่ปะ มีห้องสองสามห้าต้องใช้โค้ดห้าตัว
เดาดิ
ใช้รหัสห้าพ่อมึงละเดาเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้ารอบอะนะ เจอจูสิครับเจอ almond water อีกสองกระป๋องเจอไฟฉายหนึ่งอัน สองอัน
เอ้ยเอออัมมอน
กดอันนี้กันด้วยเด้อ
เจออ้ออ้อไอ้เหี้ยค่าสมองลดไวจังวะ
ใช่รถโคตรเร็วเลย
แม่งเอ้ย เฮ้ยเชี่ยช่วยด้วย ตาย
โอ
ของเต็ม้ตัวเลย
ย กรีดละไอ้เหี้ย
เออ double เลยเฮีย
ไม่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 ผม
ไอ้เฮียกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงฮัลโหลกูแอบไป
ผมเชื่อผมผมแค่ถามผมแค่ถามว่าใครเปิดประตูผมนึกว่าบอทเปิดประตูได้ เพราะหนุ่มติด
เลขมันอยู่ตรงไหนอะเลขอะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันอยู่ตรงโต๊ะนี้พี่ผมกดเก็บไปละ
อ๋อ ไปดิพี่ไปด้วย เอ้ยใครอะ
เชื่อบอกกันเลย
เชี่ยตกใจแล้ว
เออ
เปิดประตูไว้เปิด
ไอ้สัตว์มัน hello กูมัน hello กู
โอเคงั้นอยู่กับติน
เฮ้ยพุบโอ้เปิดแล้วปิดประตูด้วยเออ <laughs> เปิดเปิดไว้หน่อยดิ
อ๋อ ขอโทษขอโทษ
กลัวเข้าใจไหมคนขี้กลัว
มันมันอยู่เนี่ยมันเข้าห้องได้เว้ย
ห้องได้
เหรอ
ใช่ไงมันมันถึง
ใช่มันอยู่ในห้องกู
มันถึงให้ไม่แอบในตู้ไง
เราเรา ใช่แอบในตู้แอบ ใต้เตียง
กูแอบอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
มีวัฒนาการ
เอ้ยแอบในตู้ออกตู้
อยู่กับใครอ่ะ
ไม่อยู่ไม่เห็น
เมื่อกี้มัน hello แล้วก็เฮอ่ะถ้ามันพูดอย่างนั้นก็คือผี อยู่กับกูอยู่กับกู
พอดี
อยู่กับกูค้างเลยอ่ะผีผีมันแคมป์กูอ่ะ
โอเคโอเคกำลังเดิน
มันเฮกูด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอ้ย
แอบในตู้
อยู่ขวา
ไม่ใช่ในตู้แอบในห้องน้ำ <laughs> แอบในห้องน้ำปิดไฟ
เออ มันบอกว่าถามว่าเป็นไรไหมอ่ะเออ
Excuse me แม่งอะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลอีติโต
โอ้กูตาย
ปักตื้อ
กูวิ่งบอทวิ่งโคตรไวฮัลโหล บอทที่ยังไม่แปลงร่างอ่ะแม่งแบบแปลงเดินแบบ
ห้องนี้มีแมลง
อยู่ห้องไหนกันอะกูอยู่สองหนึ่งศูนย์อะ
เออผีอยู่ผีอยู่ห้องบาร์ ห้อง
ของเริ่มต้น
เอ้ยเฮียใครวิ่งกระโดดข้างหน้ากูเมื่อกี้วะต้องทำตรง
กูกู
วิ่งกระโดดวิ่งกระโดดคนวิ่งกระโดดคน
วิ่งกระโดดคนแน่นอนนี่
บอลจะฝั่งไหนอะ
โอ้
เออจุดเกิดอะจุดเกิดแล้วไปอีกฝั่งหนึ่งอะ
เฮ้ย
ใครเนี่ย
อย่าตกใจสัส
ไอชากูกูภารกิจเสี่ยงตายละกิน
พี่กายวิ่งวิ่งไป
อยากจะกินกินแต่วีโอ
แล
เฮ้ย
อย่า
้
อ่ะสสสมองก็จะหมดแล้วเว้ย
วยูฮู
แป๊บ
พี่กายศพผมมีสมองอยู่
ศพเอกมีสมองเหรอ
เฮ้ยหมา
หมาหมามีมีไฟปะ
เฮ้ยเฮียหมาไม่มีอ่ะ
ไอสองห้าศูนย์เขาได้
อืมเข้าเลย
เอ๊ะวิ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 
สองหนึ่งหนึ่งเข้าได้เว้ยไปแล้วเว้ยสองหนึ่งหนึ่ง
วิวิธีการตรวจวิธีการตรวจคนเราก็คือกระโดดไง
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มีไม่มีใบ
อ่ากูเข้าห้องเฮียแล้วสองสองสองหนึ่งสอง
ไม่มีใบอนุญาต
คือสองหนึ่งหนึ่ง
เปิดชะโงกขวา
เอ้ยมีมีมีกูมีใบอ่ะ กูได้อ่าเฮียอะไรวะเนี่ย
เอ้ยไปละ
เลขอะไร
กูแอบละ
ไปแล้วเหี้ยแล้วกูเองกูกู
ไหนวะ กดเก็บมาแล้วอ่ะ
กูกูดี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 
ไม่มีเฮียอะไรเลย
กูแอบละกูแอบละ
ไอติดไอติดแอบโคตรไว
เออมึง ไอ้เหี้ย แล้วแล้วแล้วผมไม่กลัวห้องอะ
กูกลัวก็ได้กูไม่มีของเฮียเลย
เออกูก็ไม่มีของเหมือน
เอ้ย
ใครอ่ะ
กูตายไอชา
กูพี่
กดสี
ไอชา
กด
พี่พี่พี่กู
กด
กูบอกอยู่พี่มีน้ำมะนาวไหมใครมีน้ำมั่งข้าสมองก็ยังหมด
มะนาวเฮียเลยวะ
อันนี้นี่เอาฟัน
เออเอามาแดกเลย
อ้อสมองกูแตกละเออเบื่อ
บอก
เบื่อ
อ่าเอาตินตินเอาไปกินเถอะเอาไป
หรือว่าพีซีขวดอ่ะ
เออ
อันนี้เอาเอาไปชาเอาไปอันนี้หมดแล้วกูละ
ไม่กูยังไม่มีทีมละ บัดดีอาริโต อาลูมา โย
สมองกูแม่งฉีกเป็นชิ้นๆเลยเมื่อกี้วิ่งออกไปดิ
โย สองหนึ่งสาม
วิ่งออกไปดิ
สองหนึ่งสามมีใบอนุญาตเลขยู ยูยูคือเฮียอะไร เก็บแม่ง
ยูมัมเปล่า
ไม่รู้ตัวยู
สองเอ้ยสองหนึ่งห้าละไหมวะ
เอ๊ะ อะไรอะมีมีเลขเจ็ด
เลข ตัว L
อะไรอะ L
L
แอล ไลคีราเปล่า
บัดเดย์ <laughs>
มึงจะขำทำเหี้ยอะไรวะ
โอ้กูแหลกเลยเออ
แพ้โดนอะไรอะ
ทีแบ็กใส่ศพกูทีแบ็กอืม
ไอ้ชายโดนอะไรอ่ะ
ไม่โดนอะไรของมันอะ
อ๋อสมองแตกตาย
สมอง
อ๋อ
ไม่มีสมอง
ไม่มีสมอง
ผมมีน้ำมะนาวผมมีน้ำมะนาวอยู่หกอันนะแต่พี่จะไปกู้ป่ะ
รีไหม
รีถ้ารีเลขเลขมันจะเปลี่ยนป่าวะ
จะไป ไม่
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่รู้
แน่นะ
มั้ง
ป่วย
มั้ง
ผมมีน้ำมะนาวในตัวหกอันนะแต่ว่าพี่ไปกู้ศพผมเหรอ
ปิดประตูหาแม่หาพ่อมึงเหรอ
ไอ้กลัวแหละกลัวแหละเลยกลัวแหละห้องตรงข้ามก็มีไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้ศพกูมีไฟฉายอ่ะเก็บมายังอ่ะ
ไม่รู้ว่าห้องตรงข้ามเปิดได้ไหมนี่ไงเลขโอเนี่ย
เวลากูได้ตัวเยอะ
เลขศูนย์เนาะ
ศูนย์ศูนย์แล้ว L คืออะไรอ่ะ
ศูนย์อะไรอะศูนย์เหรอศูนย์ ยู
ศูนย์แปดเจ็ด
เจ็ดสี่ห้า
ศูนย์แล้วก็อะไร ศูนย์ ยู แอล เหรอ L แล้วก็อะไรอะ
ไม่รู้
นี่แหละ
กูเก็บเก็บที่อะไรได้ไม่รู้
เดี๋ยวผม
<laughs> หนึ่งอัน
ก็สมองกูใกล้แตกละ
เออไซ
พี่กายไปกู้ศพผมไหมพี่เอาน้ำมะนาวอะ
เวลาสมองหมดมันน่ากลัวมากเลยอะเฮีย
ใช
มันจะดัก่เปล่าเนี่ยมันจะดักเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเออผมไม่อยากให้พี่ไปเพราะผมกลัวมันดักอะไร
อ่ะกู
อะไรมีอะไรผีเหรอ
ว่าไม่เป
ตัวพีตัวพีตัวพี
็นอานาเลคือโวเดโม
เฮ้ย
อากาเซโย
ตอนนี้มีอะไรบ้างอะ
อา
เฮ้ยรีแม่งเลย
ด้วย
<laughs> รีแม่งเลย
ตอนนี้มีอะไรบ้างตอนนี้มีอะไรบ้างมีศูนย์มีอะไรบ้างอะศูนย์อะไรอะ
อยู่
ศูนย์อะไรพีอะ
L O U P
I love you ตัวมันจุบจุบ
พ่อมึงอะ
ไม่ไอไอไอชาบอกเจออีกอันนึงเนี่ยคืออะไรอะเจอแผ่นอะไรอะ
อะไรไม่รู้อะอยู่อยู่อยู่ห้องไหนไม่รู้กูลืมไปแล้วเก็บไปแล้ว
เอ้า เก็บมาแล้วมึงไม่พูดด้วยไม่บอกเพื่อนอ่ะ โอ้เฮียนี่เอาละ หมุนจะเปิดได้เลย
ว่าไม่เป็นอา นาเล
เดี๋ยวพี่มันตรงนี้มันกดอะไรได้อะ
ไหนตรงไหน
นี่ไง
อ่ะ
เฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยสวย
ได้ยัง
ไม่มีไฟฉายมืด
โอ้ โหโอ้ไปเลย
เฮ้ย
อ่ะ
ขึ้นไปชั้นบนไอ้เหี้ย
You go first
ไหนเพื่อน
lady first ประตู
เอา
ไหนเพื่อน
เปิดแล้วเอก
ใครใครใครมีไฟฉาย
ไปเองไปเอง
<laughs> ขึ้นเลยกูมองไม่เห็น
ไม่มีไม่มี
lady first
กูไม่มี
ไปเอง